นายธีรยุทธเห็นว่ารัฐบาลเป็นโรคต่อมความดีโตเพราะมัวแต่คิดว่าตัวเองดีมีเจตนาดีแล้วทุกอย่างจะเป็นไปได้ดี นอกจากนี้ยังเป็นโรคต่อมอำนาจโตลืมวัตถุประสงค์ที่เข้ามาทำงานจึงไม่รับฟังความคิดเห็นหรือมีการหารือกันโดยต่างคนต่างใช้อำนาจทำให้ไม่สามารถแก้ไขวิกฤตชาติได้สำเร็จ
โรคต่อมความดีโต และก็โรคต่อมอำนาจโตนะฮะของชนชั้นนำไทย โรคต่อมความดีโตก็คือเชื่อว่าถ้าตัวเองเป็นคนดีตั้งใจทำงานมีเจตนาที่ดี พูดชักชวนให้คนทำในสิ่งที่ดีนะความชั่วก็จะแพ้ความดี นะฮะไปเองนะครับ แล้วคนดีมักคิดว่าการที่ตัวเองเป็นคนดีเนี่ยนะฮะ มาทำงานต่างๆเนี่ยเป็นการให้กับผู้อื่นอยู่แล้ว นะฮะ ในความเป็นจริงจึงมักเป็นผู้รับมากกว่าเป็นผู้ให้นะฮะ เพราะว่าเขาไม่ค่อยรู้ตัวว่าชาวบ้านเดือดร้อนเรื่องวัตถุนะคือมักจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนดีมาพูดเรื่องความดีก็เป็นการให้ละ ให้ความดีกับคนแต่ว่าวัตถุไม่เคยให้กับคนคือไม่เข้าใจปัญหาวัตถุของคน นะฮะหรือความเดือดร้อนของชาวบ้าน นะเพราะลึกๆแล้วเนี่ย ทำไปคิดว่าตัวเองให้แต่ในสุดกลายเป็นฝ่ายรับจากชาวบ้านรับก็คือรับคำสรรเสริญว่าตัวเองเป็นคนดี
นายธีรยุทธยังได้เรียกร้องให้คมช.รัฐบาลสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติและองค์กรตรวจสอบร่วมมือกันขจัดระบอบ thaksin พร้อมกับเร่งชี้แจงให้ประชาชนรับรู้ถึงความเลวร้ายของระบอบ thaksin ที่ได้สร้างความเสียหายไว้กับประเทศชาติ
ก่อความเสียหายต่อประเทศอย่างไรบ้างนโยบายที่ผ่านมาการปฏิบัติงานที่ผ่านมา ขอกับ thaksin ขาดความชอบธรรมเพราะ เข้าดำรงตำแหน่งนายกอย่างผิดกฎหมาย จากกรณีซุกหุ้น Ample Rich Winmark Overseas Growth Fund Offshore Dynamic Fund หรือไม่ นะครับ ขอ thaksin ขาดความชอบธรรม เพราะการดำเนินนโยบายเชิงทับซ้อนกับผลประโยชน์ของตัวเองหรือพรรคพวก พ้องหรือไม่นะฮะเช่นการแก้พรบคมนาคม การจัดเก็บภาษีสรรพสามิตนะครับ การแก้สัญญาสัมปทานดาวเทียม การปล่อยเงินกู้กับพม่า ข้อถัดมาก็คือว่า thaksin ขาดความชอบธรรมเพราะเปิดช่องให้นักการเมืองไทยรักไทย คอร์รัปชันสนามบินสุวรรณภูมิอย่างมโหฬารเพื่อหาเงินใช้ในการเลือกตั้งปี 2548 หรือไม่เช่น CTX สายพานลำเลียงนี่